สงสัยกันไหมคะว่าทำไมคนถึงนิยมทานกุ้งแม่น้ำกัน ก็เพราะว่ากุ้งแม่น้ำนั้นนะคะ มีเนื้อเยอะเนื้อแน่นที่สำคัญเลยนะคะ มันเยอะมันเยิ้มเยอะตัวใหญ่มาก เนื้ออร่อยมากๆเลยนะ นี่เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ วันนี้ปั้นจะมาบอกทริคดีๆนะคะ เกี่ยวกับการเลือกกุ้งแม่น้ำนะคะ ที่เหมาะกับการนำไปเผาและวิธีการเผายังไงนะคะ ให้อร่อยอร่อยนะ จะกินกุ้งทั้งทีนะคะ ก็ต้องเลือกให้ดีๆ และที่สำคัญนะคะ ต้องคุ้มค่าสำหรับราคาที่เสียไปใช่ไหมคะทุกคน ข้อ1นะคะต้องเลือกกุ้งที่กล้ามไม่ใหญ่มากจนเกินไปและที่สำคัญเลยนะคะ ยิ่งกล้ามมีปลายเหลืองๆแบบนี้นะคะ แสดงให้เห็นเลยว่าหัวของกุ้งเรานะคะ จะมีมันเยอะๆมันเยิ้มๆแบบนี้เลยนะคะ ยิ่งพอเอาไปเผาแล้วนะคะ บอกได้คำเดียวเลยว่ามันเยิ้มแน่นอน 100% ค่ะ ข้อ2นะคะ เปลือกกุ้งต้องแข็ง แบบนี้นะคะ ไม่นิ่มไม่เละแล้วที่สำคัญเลยนะคะ ถ้าใช้นิ้วดีดลงไปจะมีเสียงนะคะ บอกได้คำเดียวเลยว่าผ่านแน่นอน ข้อ 3 สีของตัวกุ้งต้องมีสีสันออกเข้มๆเขียวใสไม่คล้ำ และหัวต้องติดกับลำตัวจ้า ข้อ 5 จ้า ลองดมกลิ่นดู ถ้ากลิ่นแรงออกมานะ แสดงว่าไม่สดแล้วค่ะ กุ้งที่มีน้ำหนักตัวประมาณ 3 กิโลกรัมต่อตัว เป็นกุ้งที่น่าทานที่สุดเลย เพราะว่าเนื้อจะเยอะเนื้อจะแน่นมาก หลังจากนั้นนะคะ เราเอาไปทำความสะอาดล้างให้เรียบร้อย แล้วก็ไปผ่ากลางหลังเป็น 2 ซี่ แล้วย่างต่อบนเตาไฟอ่อนๆ ประมาณ 3 นาที ปิดฝาให้เรียบร้อย เพื่อที่ความร้อนนะคะ จะได้สุกทั่วถึงทั้งตัวเลย เวลาเผานะคะ จะต้องเผาให้สุกกำลังดีนะ อย่าเผานานจนเกินไปนะคะ เพราะไม่เช่นนั้นแล้ว เนื้อกุ้งจะแห้งกระด้างและก็เหี่ยว จะทำให้ทานไม่อร่อยนั่นเอง ถ้ากุ้งแม่น้ำนะคะ ถ้าสดจริงๆนะ เวลาย่างเวลาเผานะคะ ลูกค้าจะบอกเลยนะคะว่าเนื้อจะเด้งฟูขึ้นมาเลยทันที คือบ่งบอกเลยนะคะว่าสดมากจริงๆ จะทำให้มันเยอะมันเยิ้มน้ำลายสอกันเลยทีเดียวค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ ทานควบคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ เข้ากันลงตัวได้ดีมากๆเลยค่ะ หากเพื่อนๆนะคะ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ กดไลค์กดแชร์ แล้วที่สำคัญเลยนะคะกดติดตามเพจกันมาเยอะๆด้วย หรือว่าลูกค้าท่านใดนะคะ อยากสั่งซื้อสินค้านะคะ อยากทานกุ้งแม่น้ำสดๆแบบนี้นะคะ สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้ที่เพจอาริกาโตะซีฟู้ดของเราได้เลยค่ะ
I don't know why I trusted you. Gave you a chance, thought you were something new. Talk a good game, blowing my mind. Silly of me, I fell for all the lines.